ข้อสอบที่จะสอบเข้าห้องห้องกิฟเนี่ย กับห้องวิทย์เนี่ยข้อสอบชุดเดียวกัน แล้วจะเป็นข้อสอบที่ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก คะแนนก็คือเราจะต้องทำให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เฟต้าน่าจะได้ ฉะนั้นใจเย็นๆวิเคราะห์ดีๆไม่ต้องไปเครียดข้อสอบมันไม่ได้ยาก วิเคราะห์ดีๆข้อสอบประมาณนี้ ข้อสอบประมาณนี้ ข้อสอบประมาณนี้ นะครับอย่างตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งยกตัวอย่างมาให้เห็นกุชาที่หนึ่งนี่คือแนวข้อสอบประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าไก่อันนี้จะเป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วก็เปอร์เซ็นต์ร้อยละนะครับเขาบอกไข่ไก่ กล่องละสิบห้าฟอง จำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง นำไปส่งขายตลาดปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางไข่แตกไปสองส่วนห้า ของกล่อง ของกล่อง สองส่วนห้าของกล่องและมีแตกไปทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่อง แสดงว่าเงื่อนไขนี้มันมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่อง แล้วก็แตกไป สองจุดห้า ของกล่องถามว่า จะมีไข่ไก่ที่ไม่แตกกี่ฟอง งั้น concept เราก็ต้องหาว่าอันที่หนึ่ง อ่า step ที่หนึ่งนะถ้าเราแยกวิเคราะห์แล้ว step ที่หนึ่งก็วิเคราะห์ว่า ไข่ไก่นี้ step ที่หนึ่ง แตก กี่ฟอง อันนี้พอพูดถึงลักษณะเด็กเลยนะครับ เด็กก็จะคิดว่าหนึ่ง แตก กี่กล่อง กี่กล่องก่อน กี่กล่องเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันแตกกี่กล่อง อันที่หนึ่งแตกกี่กล่อง เราพบว่ามันโจทย์บอกว่าแตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าก็จะได้ความหมายได้ว่า ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย มีทั้งหมด เจ็ดร้อย ห้าสิบ กล่อง ตัดกันเรียบร้อยหารกันนะครับหารกัน ก็พบว่าแตกไป แตกไป ตัดกันเรียบร้อย แตกไปร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง ทีนี้เวลาหนูหาอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบกล่อง เราก็จะดูว่าแตกไปร้อยห้าสิบกล่องแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ทั้งนั้นเวลาเราคิดเขาก็เลยคิดว่าอ่ะ ไม่คิดและ เขาก็จะไม่คิดอย่างนั้นเขาก็จะคิดไปใหม่ ก็คิดลักษณะกลับมันจะง่ายกว่า เช่นแตกไปกี่กล่องอย่างเงี้ยเราก็ดูเอาโอเคพ่ออธิบายผิดนิดนึงเขาถามเกเขาบอกว่าสองส่วนห้ากล่องโทษทีครับ สองส่วนห้ากล่องอ่า step ที่หนึ่งอ่ะแตกกี่กล่องเราบอกว่าสองส่วนห้ากล่อง อันนี้ลบก่อน สองส่วนห้ากล่อง สองส่วนห้า กล่องที่แตก ถ้าเวลาเราคิดเราจะคิดกลับกัน คำว่ากลับกันก็คือไม่คิดจำนวนกล่อง นะเพื่อนเริ่มค่อยทยอยเข้ามา ไม่คิดกล่องที่แตกแต่เราคิดเหลือ เหลือแทน ถ้าเวลาคิดเหลือมันจะทำให้คิดง่าย อย่างเงี้ยเราจะสลับกลับกันหรือยังไงแล้วแต่การคิดแต่ละคนอ่ะพ่อลองเอาแล้วแต่ตอนนี้พ่อคิดตาม step นี้เราจะมาคิดนั้นนะคิดคิดตาม step ไปเลยก็จะแตกสองส่วนห้า ของจำนวนกล่องมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง หารกันเบ็ดเสร็จนะครับ ได้ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าห้ายี่สิบห้าแล้วก็ศูนย์ตอบสามร้อยกล่อง สามร้อยกล่องแตก สามร้อยกล่องแตกดังนั้นไม่แตก
ครูป้อมคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ไม่แตก ไม่แตกก็จะเท่ากับ ไม่แตกก็จะเท่ากับ อันนี้แตก นั้นไม่แตกก็จะเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ ลบสามร้อยเหลือสี่ร้อยห้าสิบ กล่องอันนี้ไม่แตก ไม่แตกเก็บไว้ละ step แรกจบละ กล่องที่แตกมันสามารถหากล่องไม่แตกเราจะหากล่องไม่แตก ก็ไก่เขาถามไม่แตก ต่อไป step ที่สอง step ที่สองใครคิดได้เร็วก็คิดเลยนะผมป้อมอธิบายให้ละเอียดนะครับ step ที่สอง เผื่อหนูได้กลับไปดูได้ไปดูช้าๆ step ที่สอง step ที่สอง step ที่สองหาอะไรครับชุดที่สองกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองก็จะหาว่าไอ้กล่องที่แตกอ่ะ มันแตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะแตกนะ แตกเนี่ย แตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะกล่องที่แตกเนี่ยแตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กล่องที่แตกแตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ไม่แตก นัยยะแตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดอย่างนี้เวลาไม่แตก อ่าไม่แตกท่านเราก็เอาไม่แตกมาคิดนะครับ จะได้ง่ายท่านก็แปดสิบ ส่วนสิบห้า ไอ้แปดสิบส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณสิบห้าตัวที แปดสิบส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณสิบห้าทำไมสิบห้าครับเพราะกล่องที่แตกเขาบอกว่ามีกล่องหนึ่งมันมีสิบห้าฟอง แล้วเขาบอกว่าแตกไปกล่องละ สิบห้า กล่องละยี่สิบเปอร์เซ็นต์กล่องหนึ่งแตกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ากล่องหนึ่งไม่แตกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคำนวณเบ็ดเสร็จ นะครับ ได้เท่ากับ อันนี้ก็จะเก็บไว้ step ที่สองอย่าไปไปตัดกันอย่าไปตัดกันตัวอื่นมันง่ายกว่า ต่อไป step ที่สาม มันก็จะ step ที่สามก็คือ step หาคำตอบ step ที่สามเข้าสู่ step ที่สาม การวิเคราะห์นะ step ที่สามเวลาหนูเขียนหนูไม่ต้องอย่างนี้เพราะเขาโจทย์ถ้าโจทย์ไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำหนูก็เขียนของหนูไป ตามปกติแต่ถ้าเขาสอบเขียนวิธีทำหนูก็พยายามแยกเขียนรายละเอียดให้เขาเห็นนะครับแยกเป็นรายละเอียดนะครับแยกเป็นรายละเอียด step ที่สามเราก็มาหาคำตอบว่า จะเหลือ ไข่ ไม่แตก ไข่ไม่แตก เราก็มาไล่อันที่หนึ่ง มันบอกไม่แตก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือแปดสิบส่วนหนึ่งร้อย คูณสิบห้าต่อกล่อง อันนี้ต่อกล่องที่ไม่แตก แล้วก็ต่อ จำนวนกล่อง ต้องหาอันที่แตกก่อนนะ อันนี้แตก สามร้อย ทำไมถึงสามร้อยอันนี้แตก step อ่ะเดี๋ยวพ่อเอา step แตกก่อน แล้วจะค่อยมาไม่แตกตอบ step ที่สาม ยังอยู่ step ที่สองอยู่ อ่ะมีคนเริ่มเข้ามาแล้ว เอ๊ะ มันหลุดหรือลูกหรือยังไงเมื่อกี้เข้ามาแล้วหลุด อ่าโอเคนะอย่างนี้ ตอบเท่าไหร่ครับ คูณกันหารกันก็จะเหลือสาม นะครับบอกไปไปตัดไปตัดทีหลัง สามคูณกับสิบห้าแล้วคูณกับแปด ก็คำตอบสามพันหกร้อย สามพันหกร้อยฟอง อันนี้คือ จำนวนที่ไม่แตกจากกล่องที่แตก ดังนั้นรวมสเต็ปสุดท้ายอันที่ไม่แตกเลย มันก็จะตอบเป็นสองกลุ่ม สองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ไม่แตกเลยก็คือสี่ร้อยห้าสิบกล่อง คูณกับสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบคูณกับสิบห้าได้หก พันเจ็ดร้อยห้าสิบ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบกับ กลุ่มที่แตกอันนี้ไม่แตกเลย กลุ่มที่แตกสองกลุ่มกลุ่มที่แตกเราหาไว้แล้วมันมี สามพันหกร้อย นั้นข้อนี้ไข่ไก่ที่ไม่แตกเลยก็จะกลายเป็นศูนย์ ห้า สิบสาม ทดหนึ่ง เป็นสิบหนึ่งหมื่น ฟอง ทันไหมอ่าครูป้อมอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่ง อธิบายใหม่อีกรอบหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบอ่าครูป้อมอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่ง อธิบายว่าตอนนี้เขาบอกไข่ไก่ มันถูกบรรจุขึ้นไปบนรถ เจ็ดร้อยห้าสิบฟอง กล่องเจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง ในปรากฏว่าไอ้เจ็ดร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยมันขึ้นบนรถปุ๊บมันจะวิ่งไป มันจะมีกล่องที่แตกกับกล่องที่ไม่แตก สองชุด สองกลุ่มไอ้กล่องที่แตกนี่มันแตกไม่หมด มันแตกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กล่องที่แตกมันแตกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ต้องหาว่าไอ้กล่องที่แตกนี่มันแตกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่แตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนกล่องที่แตกที่มันแยกไปแล้วไอ้นี้แยกเป็นสองกลุ่ม อ่าถ้าเราคำนวณตามแยกไปสองกลุ่ม แยกแล้วสองกลุ่มเราคำนวณได้แล้ว คำนวณได้ว่าแตกกับไม่แตก แตกกับไม่แตก ไม่แตกเราพบว่ามีสี่ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย แตก แตกเราพบว่ามีสามร้อย สามร้อย ทีนี้เราตอบอีกว่าเอาเฉพาะพวกแตกเนี่ย มันขึ้นรถไปเนี่ย พวกแตกเนี่ยมันยังมีแตก ในกับไม่แตกอันนี้คือกล่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ในกล่องนั้นมีแตกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าหนึ่งกล่องแตก แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็จะมีแตกต่ออีก กับไม่แตกอีก ดังนั้นเวลาหลักการหาก็จะหาเป็น step step ไป ก็จะได้ลักษณะนี้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ใครทดลองหาแล้วตรงกับครูป้อมไหม ตรงไหมแค่นั้นเอง step ข้อที่หนึ่ง อ่าลองมาดู step ข้อที่สองข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อที่สองนะครูป้อมจะลองให้คิดดู ครูป้อมจะลองให้คิดดู มาดูข้อสองนะครับข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่าประเด็นหลักเวลานักเรียนอ่านวิเคราะห์โจทย์เนี่ย ประเด็นหลักเขาบอกว่าแต่ละหลักรวมกันได้เก้า ถ้าเราก็จะได้ step ที่หนึ่ง ถ้าจากการวิเคราะห์แล้วนะครับ step ที่หนึ่งที่เกิดขึ้น หรือแนวคิดที่หนึ่ง step การคิดที่หนึ่ง ก็คือหาผลบวกที่เป็นเก้า ผลบวกเป็นเก้า เป็นเก้า ถ้าผลบวกที่เป็นเก้าเราก็จะได้ step ที่หนึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก สี่ห้า อันนี้คือผลบวกที่เป็นเก้า โจทย์เขาบอกเนี้ย ผลบวกเป็นเก้าต่อไป step ที่สอง step ที่สอง ตามเงื่อนไข step ที่สอง ผลบวกเป็นเก้าแล้วเขาบอกว่าให้มีการสลับ สลับ ดังนั้นเราก็จะได้คู่สลับมันก็จะกลายเป็นว่าไอ้คู่ที่สลับก็จะเป็นหนึ่งแปด กับ แปดหนึ่ง สองเจ็ดกับ เจ็ดสอง สามหก กับ หกสาม สี่ห้า กับ ห้าสี่ คู่สลับ อันแรกผลบวกเป็นเก้าต่อไปคู่สลับเมื่อเป็นคู่สลับเสร็จเขาบอกมีเงื่อนไขต่ออะไรอะไรครับ เขามีเงื่อนไขต่ออีกว่า สลับแล้วให้ผลบวกของ จำนวนสลับ จะมากกว่าจำนวนเริ่มแรกอยู่หนึ่ง อยู่ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นจำนวนที่มากกว่ากันอยู่ยี่สิบเจ็ดมีจำนวนเดียว คือชุดนี้ หกสิบสาม ลบสามสิบหกเท่ากับยี่สิบเจ็ด มีอยู่จำนวนเดียว โจทย์เขาไม่ได้ถามตรงนี้ ว่าคืออะไรโจทย์เขาไปถาม step ที่สาม step แห่งการหาคำตอบ step ที่สาม step แห่งการหาคำตอบ step ที่สามหาคำตอบเขาหาอะไร เขาหา เขาบอกว่าผลคูณของเลขสองหลัก เดิมกับตัวเลขที่สลับเป็นเท่าไหร่ โจทย์เขาถาม เพราะฉะนั้นโจทย์การหาคำตอบนั่นก็คือสามหก คูณกับหกสาม เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือคำตอบที่โจทย์ต้องการหา ถูกไหมครับ สามหกคูณหกสามเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมาตอบว่าไอ้สามหกคูณหกสาม ใครเข้าใจโจทย์ข้อนี้ละ หลักการแป๊บเดียวครับครูปั๊มดู สามหกคูณหกสามได้เท่าไหร่ครับ
สองพันสองร้อยหกสิบแปด
อ่าสองพันสองร้อย หกสิบแปด สองพันสองร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็คือคำตอบของข้อนี้ จบข้อนี้ถือว่า ไม่ได้ยาก concept มันก็จะมี step ของมัน ข้อที่สองผ่านไปแล้ว มาดูข้อที่สามต่อ ข้อที่สามต่อข้อที่สาม ข้อที่สามต่อเลยนะเขาบอกว่านกเกาะ ต้นไม้ ต้นละหนึ่งตัว จะเหลือนกที่ไม่ได้เกาะอยู่ยี่สิบห้าตัว ก็แสดงต้นไม้มันหมด ต้นไม้มีแค่ไม่รู้กี่ต้นนะ ถ้านกเกาะต้นละสามตัว จะเหลือนก สามตัว ที่ไม่ได้เกาะอยากทราบว่ามีนกกี่ตัว งั้นเราก็ต้องดู โจทย์ข้อนี้ มันก็ต้องเป็นการสมมุติ หลักการก็คือต้องสมมุตินั่นก็คือให้ ต้นไม้มี x มี x ต้น เมื่อต้นไม้มี x ต้นปั๊บมันก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้มีนก x บวกกับยี่สิบห้า ตัว อันนี้ เคสที่หนึ่ง เคสที่หนึ่งแล้วที่เรากำหนดขึ้นให้ จบประโยคที่หนึ่ง ตรงท่อนนี้ท่อนนี้ จบละ ต่อไป เคสที่สอง หรือสมบัติที่สองจากโจทย์ ถ้านกเกาะต้นละสามตัว เคสที่สอง ความหมายนกเกาะต้นละสามตัว นกเกาะ ต้นไม้ แบบที่สอง แบบที่สองสามตัว นั่นก็แสดงว่า สาม คูณกับ x สามคูณกับ x ถูกไหมครับ ต้นละสามตัวสามคูณกับ x อันนี้เกาะต้นไม้ ไม่เกาะ เหลือนก สามตัว เราก็มาเทียบสมการให้มันเท่ากัน ความหมายว่าเทียบให้มันเท่ากันยังไงให้มันเท่ากัน ใครได้คำตอบแล้วข้อนี้ ว่ามีนกกี่ตัวครับ อืมงั้นพ่อก็จะเทียบไทม์ให้เท่ากัน คือเราเอานกอันนี้เหลือนกอันนี้นกเป็นต้นไม้ อันนี้นก จับมันเท่ากันนั่นก็คือหมายความว่า สาม เอ็กซ์ จากอันที่หนึ่งกับอันที่สอง อ่ะผมพร้อมเขียนหนึ่งเท่ากับสอง นกต้องเท่ากัน นกอันที่หนึ่งกับนกอันที่สองต้องเท่ากัน นกอันที่หนึ่งก็คือ x บวกยี่สิบห้า นกอันที่สองก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สาม ย้ายกันจัดรูปให้เรียบร้อยได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบด้วย x ยี่สิบห้า ลบด้วยสาม ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบสอง ถ้างั้น x เดียวเท่ากับ สิบเอ็ด x เดียวเท่ากับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็จะมีนกเท่าไหร่ครับ โจทย์ข้อนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีนก สิบเอ็ด บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ สามสิบหก ตัว ก็จะจบ